ความสูงไม่ได้เป็นตัวตัดสินเพื่อนๆหรอก หรือว่าเป็น คิดว่าเธอจะเอื้อมถึงอันนี้ไหมยีเตี้ย นี่เป็นแค่อีกตัวอย่างหนึ่งของการมีปัญหาเรื่องความสูง นิกกี้แพ้เอ้ย มาดูสิรถกระหน่ำเลย กระเป๋าไม่ฉีกแล้วละสิ ตัวนี้สวยดีใช่ไหมล่ะ โห ชุดนี้น่ารักจัง เหมือนสาวๆจะชอบชุดเดียวกันซะด้วย ฉันขอไปลองก่อนดีกว่า อีกแป๊บเจอกันนะโอเค หวังว่าจะพอดีตัวนะ เออ ทำไมผนังกั้นมันเตี้ยจังล่ะ แทบจะไม่บังไหล่ฉันเลยด้วยซ้ำ นี่มันเรื่องแย่ๆของคนตัวสูงสินะ ข่าวดีเบ็ตตี้ ชุดเป็นของเธอแล้วย่ะ เย้ เดี๋ยวมานะ อูเออ นี่ไม่ค่อยดีนะ ทุกคนก็เห็นชุดชั้นในฉันหมดสิ คุณคะ ฉันไม่อยากลองชุดนี้แล้ว ดูเหมือนว่าเราทั้งคู่ต้องอดแล้วล่ะ ว้าว ชุดนี้น่ารักจัง เสร็จฉัน การแข่งวันนี้ต้องไม่ดีแง่เลย หวังว่าฉันจะซ้อมมาดีพอนะ โอ้ ไม่ทันเห็นเลย ช่างเหอะ ก็แค่แอ่งน้ำเล็กๆเอง กลับกันสำหรับคนตัวเตี้ย แอ่งน้ำก็จะมีผลมากหน่อย เบตตี้ ระวังนะ นี่ฉันต้องแย่แน่ๆ ไม่นะ ฉันจะจมแล้ว ถ้าคุณเป็นคนตัวเตี้ย แอ่งน้ำมันดูลึกมากใช่ไหมล่ะ วันนี้ฉันกินมื้อเย็นเกลี้ยงเลย เธอคิดว่าฉันจะล้างจานเหรอ ฝันไปเหอะ ขอโทษนะ ฉันเพิ่งทำเล็บมา เพื่อน ตอบฉันสิ นายอำฉันปะเนี่ย อยู่ดีๆ ฉันก็รู้สึกไม่ดีเลยแฮะ รอเดี๋ยว ได้ยินไหม ใครบางคนกำลังเดือดร้อน โหย โดนชิ่งจนได้ จานซื่อบื้อเอ้ย อ่างล้างจานเตี้ยขนาดนี้เลยเหรอ ตู้เก็บถ้วยชามก็ขวางทางด้วย นี่เริ่มตลกขึ้นทุกทีแล้ว โอ้ย โอ้ย เจ็บจังเลย ไม่มีใครผ่านฉันไปได้หรอกเพื่อน งั้นเหรอ ลองมาแย่งลูกบาสไปสิ ชุด ใครก็เข้ามาขวางฉันไม่ได้หรอก รู้ไว้ซะ โทษนะ เขานี่แสบจริงๆ ฉันก็ชูดลงหรอกหน้ารู้ไหม และ yes ทำไมลูกบาสมันไม่ลงมาล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเอื้อมไม่ถึง เออ อีกนิดนึง ใกล้ถึงแล้ว ถ้าฉันสูงขึ้นอีกสักนิ้วสองนิ้วนะ ลูกบาสติดเหรอ ได้แล้ว ฉันขอกลับมาเล่นอีกนะ ชูตได้สวยอีกแล้ว ฉันขอนั่งหน้านะ ส่วนเธอขับนะสตีเว่น วันนี้แดดแรงนะ เออ ใช่ ฉันใช้ที่บังแดดได้นี่ อะไรกัน หน้าฉันยังโดนแดดอยู่เลย ฉันจะหยีตาแล้วกันนะ เพื่อน เข็มขัดรัดคอฉัน ฉันต้องสูงแค่ไหนเนี่ยถึงจะนั่งรถได้สบายๆ พร้อมไปกันยัง ถึงที่หมายแล้วเบ็ตตี้ หวังว่าเราจะมีขนมอร่อยๆที่บ้านนะ ขนมไม่ใช่เรื่องที่เบ็ตตี้กังวลเลย ฉันต้องทาครีมแก้ผื่นคันแล้วล่ะ ดูรอยนี่สิ วานิลาลาเต้หนึ่งแก้ว สักครู่นะคะ สวัสดีครับ ผมขอ สวัสดีค่ะ ขอกาแฟดริปหนึ่งที่ครับ กาแฟนี่สดมากเลย ได้แล้วค่ะ ทำความสะอาดหน่อยดีกว่า ขอสั่งเครื่องดื่มหน่อยค่ะ นั่นเสียงหนูหรือเปล่าที่ฉันได้ยิน นี่ฉันหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยฮะอ้าว ฉันเกือบมองไม่เห็นเธอตรงนั้นแน่ ฉันขอกาแฟด้วยนะคะ สักครู่นะคะ กาแฟสดมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูน่ารักมากเลยจ้า พอได้แล้วน่ะ เฮ้ย นี่มันไซส์สำหรับเด็กนี่ ขอให้อร่อยนะจ๊ะหนู แวะมานั่งเล่นที่มุมเด็กได้นะ ขอให้สนุกจ้า ทำไมทุกคนชอบคิดว่าฉันเป็นเด็กอยู่เรื่อยเลย เขาหัวเราะอะไรน่ะ เดี๋ยวฉันไปเล่นด้วยนะจ๊ะ ชอบสัตว์หรือเปล่า น้องๆอยากเล่นด้วยกันนะ หนังเรื่องนี้ต้องเจ๋งแน่เลย เข้าไปได้เลยครับ หนึ่งที่ค่ะ นี่เป็นหนังสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะสาวน้อย แต่ฉันอายุเกือบยี่สิบแล้วนะ ให้ฉันเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ ว้าว ฉันจะเรียกผู้จัดการ เธอจะดูไหม มีเรื่องอะไรหรอ ฉันเบื่อที่ทุกคนคิดว่าฉันเป็นเด็กจัง งั้นเรามาหาอย่างอื่นทำกัน ทุกอย่างที่ฉันพูดหรือทำ ใครๆก็ทำเหมือนฉันเป็นเด็กเลย แต่ฉันคิดอะไรออกแล้ว เธอช่วยฉันได้ถ้าเธออยาก ไม่ เธออยากทำอะไรสนุกๆหรือเปล่าล่ะ ฉันบอกว่าไม่ ไม่ ไม่ นี่มันไม่แฟร์เลย แต่มันเจ๋งไปเลยนะ ฉันจะเกาะตรงนี้ โอเค อุ่นสบายจัง งั้นไปกันเลย ช้าๆ หนึ่งคนค่ะ อ๋อเหรอ ฉันชอบหนังสยองขวัญ คิดว่าไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะครับ ฉันสาบานได้ว่าฉันอายุถึงค่ะ โอเค ดูหนังให้สนุกนะครับ มันได้ผลจริงด้วย แล้วม่านก็ปิดลง เธอออกมาได้แล้ว บอกแล้วไงว่าเป็นความคิดที่ยอดมาก ทำไมไฟสว่างแล้วล่ะ หนังจบแล้วเหรอ แสงแดดนี่รู้สึกดีจัง แล้วฉันก็จะมีผิวที่เปล่งประกาย นี่แหละที่ต้องทำ ฉันไม่อยากผิวไหม้ ฮ่า เรากำลังมาพักผ่อนกันอยู่ ดวงอาทิตย์หายไปไหนแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ย ฉันไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเธออยู่ตรงนั้น โทษที ขอทาด้วยได้ไหมอะ เอาสิ ฉันไม่อยากผิวไหม้อะ ต้องทาเยอะหน่อยละ นี่หมดแล้วเหรอ เจ๋ง เธอมีเป็นโหลเลย ต้องทาผิวทุกซอกทุกมุม ขวดที่สาม พร้อม ต้องทานิ้วด้วย ข้อศอกก็ห้ามลืม เกือบเสร็จแล้ว ต้องปกป้องกล้ามของเราด้วยจริงไหม น่าจะทาทั่วถึงหมดแล้วนะ แล้วเจอกันนะเบ็ตตี้ ขอบคุณนะ ถึงเวลาทาครีมเพิ่มละ อะไรเนี่ย หมดเกลี้ยงเลย ไม่เป็นไร ฉันยังมีอีกเยอะ หมดเหมือนกันเหรอ เจ้าโย่งนั่นใช้ไปเยอะเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ้อ เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับความสูงหรือความเตี้ยบ้างไหม ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็มีทั้งข้อดีข้อเสียด้วยกันทั้งนั้น เพื่อนๆยังสูงพอที่จะมองข้ามรั้วได้จริงไหมล่ะ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยจะได้มาสนุกด้วยกัน จะรออะไรล่ะ กดติดตามช่องของเราเลย แล้วเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความสนุกนี้ล่ะ เพื่อนจะได้ไม่